ตำนานญี่ปุ่น มิโกะที่ไม่มีตา Me no Nai Miko เรื่องเล่าต้องห้ามจากศาลเจ้าที่ถูกลืมในหุบเขาโยคาอิบทนำในหุบเขาลึกของจังหวัดอาโอโมริมีศาลเจ้าเล็กๆ ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่ชื่อของมันก็ไม่ปรากฏในแผนที่หรือเอกสารศาสนาชาวบ้านเรียกมันว่าศาลเจ้าต้องสาปและมีเพียงคำเตือนเพียงประโยคเดียวที่ส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นว่า หากเจอหญิงในชุดขาวที่ไม่มีดวงตา จงอย่าพูดอย่าหันหลังและอย่าหยุดเดิน เรื่องเล่า เมื่อร้อยกว่าปีก่อนศาลเจ้าแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีมิโกะสาวรับหน้าที่สื่อสารกับวิญญาณจากโลกเบื้อง หลังเธอชื่อว่าซาเอะมิโกะที่เก่งกาจจนชาวบ้านต่างเคารพนับถือมีข่าวลือว่าเธอสามารถอัญเชิญดวงวิญญาณออกมาพูดกับคนเป็นได้จริงๆ แต่ความสามารถของซาเอะมีข้อแลกเปลี่ยน เธอต้องใช้ดวงตาของเธอเป็นเครื่องเซ่นให้เทพยักษ์ที่ศาลเจ้าบูชาอยู่ สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีชื่อแต่มีเสียงกระซิบอยู่ตลอดเวลาในศาลเจ้าร้างว่ากันว่าซาเอะหลุดพ้นจากมนุษย์ไปตั้งแต่วันที่เธอควักลูกตาทั้งสองข้างออกด้วยมือเปล่า และยังคงทำพิธีติดต่อโลกวิญญาณ โดยไม่มีดวงตาทุกคืนเธอเดินไปยังลานศาลเจ้าเปล่งเสียงสวดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจท่ามกลางความมืดและเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากป่ารอบๆ เมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านเริ่มหายตัวคนที่เข้าไปยังศาลเจ้ามักไม่กลับออกมาแต่มีบันทึกของนักบวชคนหนึ่งที่รอดมาได้ทว่าเขาตาบอดถาวรหลังจากพบมิโกะที่ไม่มีตา ซึ่งยื่นมือมาสัมผัสหน้าเขาแล้วกระซิบว่า ตอนนี้เจ้าเห็นอย่างข้าแล้ว เจ้าจะไม่มีวันหลับตาได้อีก ตำนานหลังยุคปัจจุบันในปัจจุบันแม้ศาลเจ้าจะถูกรื้อถอนไปแล้ว แต่บางคนยังอ้างว่าเคยเจอ หญิงในชุดมิโกะสีขาวที่ไม่มีลูกตา ยืนอยู่กลางป่าในเวลากลางคืนเธอจะยื่นมือมาหาคนที่สบตากับเธอโดยตรง แม้เธอจะไม่มีตา และคนผู้นั้นจะเริ่มได้ยินเสียงกระซิบในหูทุกคืนว่า สละสิ่งที่ใช้มองเห็นแล้ว ข้าจะให้เจ้าเห็นสิ่งที่ไม่มีใครควรเห็น กดไลค์ครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟัง โดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่น แท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น